สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับพี่น้องสมาชิกนะครับทุกท่านนะครับในช่องทาง YouTube นะครับผม คลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางนะครับฮานอยก็เป็น4ฮานอยเนาะก็ผมทำเป็นแยกนอยให้นะครับก็คือฮานอยเฉพาะกิจนอยพิเศษนอยปกติแล้วก็ VIP นะครับผม ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับน้องแอดขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่นะครับอาจจะเพิ่งแวะเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดสนใจเนาะไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองก็กดเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับผม แล้วก็อีกเรื่องนะครับเนาะก็ขอประกาศไว้เช่นเคยเหมือนทุกคลิปนะครับเนาะก็ตอนนี้นะครับขอแจ้งพี่ๆสมาชิกว่านะครับมีนะครับมิจฉาชีพนะครับเนาะแอบอ้างนะครับแอบอ้าง เขาเรียกว่ากลุ่มแนวทางหวยนะครับแอบอ้างเป็นชื่อผมนะครับแล้วก็ลายสาวออนพารวยนะครับพี่ๆเนาะก็ปลอมทั้งลายแล้วก็ทั้งรูปโปรไฟล์ด้วยนะครับพี่ๆเนาะก็แจ้งพี่ๆสมาชิกท่านใดที่พบเห็นนะครับเนาะถ้าไม่ใช่กลุ่มจริงนะครับกลุ่มจริงตอนนี้นะครับของผมจะมีอยู่310 ท่านนะครับแล้วก็ไอ้กลุ่มสาวออนนี่380 84ประมาณ80นะครับประมาณนี้นะครับพี่เนาะถ้าเป็นน้อยน้อยกว่านี้เนาะถ้าเกิดน้อยกว่านี้ก็เป็นกลุ่มปลอมนะครับ แต่ถ้าเกิดพี่ๆสมาชิกท่านใดที่อยู่ กลุ่มเก่าเนาะนะครับถ้าเกิดที่ติดตามผมนะติดตามผมอยู่แล้วเนี่ยน่าจะรู้ดีว่านะครับผมวางแนวทางแล้วก็จะมี2ท่านที่วางถ้าเป็นคนอื่นวางนี่ไม่ใช่นะครับเนาะถ้าเป็นแอดมินคนอื่นวางนี่ไม่ใช่นะครับเนาะถ้าเกิดใครที่อยู่ในกลุ่มเก่านะครับยังไม่รู้ตัวว่านะครับอยู่ในกลุ่มปลอมเนาะนะครับอยู่ในกลุ่มมิจฉาชีพนะครับก็รีบออกมานะครับพี่ๆเนาะเพราะว่ากลุ่มเดิมน่ะกลุ่มเก่าของผมมันโดนยึดแล้วนะครับโดนมิจฉาชีพเขายึดไปนะครับเนาะ ก็แจ้งพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยนะครับผมกลัวแบบว่า เขาเอาไปทำในสิ่งที่ไม่ดีนะครับเนาะก็แจ้งฝากพี่ๆสมาชิกท่านใดที่อาจจะมีเพื่อนนะครับที่รู้จักนะครับเนาะก็รบกวนแจ้งพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับผม สำหรับนะครับแนวทางของเราเดี๋ยวเรามารับชมกันต่อนะครับเนาะต้องขอโทษที่อาจจะพูดเยอะไปนะครับพี่ๆเนาะเพราะว่ามันก็อันตรายนะครับอันตรายนะครับ ของเราเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆ เมื่อวานนี้น่าจะมา2รอบหลุด2รอบเนาะเมื่อวานนี้ผมให้ไป4นอยเฉพาะกิจนะครับให้2กับ8รูด8ผลที่ออก0 4 9กับ13ของเราไม่มาเนาะให้2กับ8นะครับรอบแรกนี้หลุดไปนะครับ นอยพิเศษนะครับให้9กับ8รูด9ผลที่ออก2 9 3 2 9นะครับพี่ๆรอบนี้เสียดายตรงที่เจาะไม่โดนเนาะให้90 94 95แต่ก็ออก93กับ29นะครับผมก็ใครวิ่งรูดที่9นะครับเด้งบนล่างนะครับในรอบนี้ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ส่วนอีกหน้านะครับผมจะเป็นฮานอย ปกตินะครับฮานอยปกติก็ให้9กับ8รูด8นะครับผลที่ออก4 1 6 3 2นะครับพี่ๆรอบนี้ก็ หลุดไปนะครับไม่มาเนาะรอบปกติ ส่วนฮานอย VIP นะครับให้ 0 กับ 4 รูด 0 ผลที่ออก 80696 นะครับรอบนี้มาแล้วนะครับ VIP เนี่ยพี่ๆสังเกตดู ผมเดินบ่อยเดินดีมากนะครับเดินดีมาก นะครับเดินดีมากและเดินบ่อย กว่าเพื่อนนะครับเพราะว่าผมสังเกตดูว่าเขาจะมาดีกว่าในรอบอื่นๆนะครับเนาะในฮานอย VIP ท่านใดที่ติดตามน่าจะรับรู้นะครับเนาะ เมื่อวานนี้ผมให้รูด0นะครับเข้าไปที่06ตรงๆนะครับ นี่ครับผมก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผม ส่วนแนวทางวันนี้นะครับชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับเนาะ ก็แนวทางมีหลุดมีเข้านะครับพี่ๆทำจากสูตรคำนวณนะครับเด็กต่ำกว่า18ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับ ของเรานะครับเฉพาะกิจวันนี้เมื่อวานนี้หลุดเนาะ เฉพาะกิจวันนี้ผมได้ เลข4นะครับกับเลข8นะครับพี่ๆสายรูดให้ไปที่เลข4 41นะครับผม43 40นะครับ81 83 89นะครับ3ตัวผมให้ไปที่841นะครับผม นี่เลยนะครับเฉพาะกิจนะครับผม ส่วนนอยพิเศษนะครับ นอยพิเศษผมได้เลข6แล้วก็เลข3นะครับ สายรูดผมให้ไปที่ เลข3นะครับ30 34 35 60 64 65นะครับ3ตัวผมให้ไปที่630นะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ30 35นะครับ แล้วก็65นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับนอยเฉพาะกิจและนอยพิเศษนะครับสำหรับหน้านี้เนาะท่านใดชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับพี่ๆแคปหน้าจอไว้เลยเนาะนะครับขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะขอให้มาเด้งๆนะครับ ส่วนอีกหน้านะครับผม จะเป็นฮานอยปกติ นะครับ เป็นฮานอยปกติ ฮานอยปกติผมให้ไปที่เลข2แล้วก็เลข5นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข5นะครับผม ให้ไปที่เลข5นะ 50 นะครับ 54 58 20 24 28 นะครับ 3 ตัวผมให้ไปที่ 258 นะครับ อันนี้ฮานอยปกติ นี่เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับฮานอยปกติปากกาต้องขอโทษด้วยนะครับพี่ๆนะครับปากกาใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวตอนเย็น ออกไปซื้อปากกานะครับ เดี๋ยวรอบใหม่ก่อนเนาะ ฮานอย VIP นะครับ VIP นี้ VIP ก็ถือว่าเดินดีเนาะวันนี้ผมได้ เลข 5 นะครับกับเลข 1 นะครับพี่ๆสายรูดเนี่ยผมให้ไปที่เลข 1 นะครับ 10 16 19 50 56 59 นะครับ 3 ตัวผมให้ไปที่ 5 1 9 นะครับผม อันนี้ฮานอย VIP นะครับ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย VIP นะครับวันนี้ขอให้มา เด้งๆเนาะปังๆทั้ง4รอบก็แล้วกันนะครับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่ากดติดตามแจ้งเตือนทั้งหมดเนาะเพราะว่าจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงให้นะครับผมคลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับกับสวัสดีครับ